แจ้งข่าวดีวันศุกร์นี้มีเงินเข้า 2,000 บาท ใครมีสิทธิ์ได้บ้างดูคลิปนี้บุ๋มสรุปให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะพบกับบุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐวันนี้มาพบกับบุ๋มในวันที่ 24 ตุลาคม ปี 2565 นะคะ อย่างที่บุ๋มเกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้นะคะว่าวันศุกร์ในสัปดาห์นี้เนี่ยจะมีการโอนเงินจากกรมบัญชีกลางนะคะให้คนกลุ่มนี้เท่านั้นส่วนจะเป็นกลุ่มใดแต่ก่อนไปรับชมนะใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปเป็นครั้งแรกยังไม่เคยกดติดตามบุ๋มก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะและถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยกดแชร์ออกไปให้ด้วยนะคะซึ่งในวันที่ 28 ตุลาคม 65 นี้นะคะจะเป็นการโอนเงินรายการสุดท้ายแล้วนะคะที่พี่ๆอสมแล้วก็อสสจะได้รับเป็นค่าเสี่ยงภัยโควิด -19 ค่ะสำหรับพี่ๆอสมนะคะหรือว่าอสสที่ลาออกก็ยังได้ตกเบิกอยู่นะคะทำงานถึงเดือนไหนก็จะได้รับถึงเดือนนั้นนั่นเองค่ะส่วนพี่ๆอสมและอสสที่ส่งรายงานไม่ครบในเดือนไหนค่าเสี่ยงภัยก็จะไม่ได้รับในเดือนนั้นด้วยนะคะก็จะลาสิทธิ์ด้วยนะคะซึ่งการโอนเงินค่าเสี่ยงภัยโควิด -19 จากกรมบัญชีกลางนั้นนะคะก็จะตกเบิกนะคะ4เดือนค่ะเดือนละ500บาทนะคะซึ่งจะเริ่มตั้งแต่เดือนมิถุนายนจนถึงกันยายน 65 ค่ะก็รับรวมเป็นเงินนะคะ 2,000 บาทกดเอามาใช้เป็นเงินสดได้นะคะเขาโอนผ่านระบบพร้อมเพย์เข้าบัญชีได้เลยค่ะสำหรับพี่ป้านาอาคนไหนที่เป็นอสมอสสนะคะยังไม่เคยกดติดตามหมอสุชาติอยากเล่านะคะก็สามารถไปกดติดตามได้เลยนะคะคุณหมอเขาจะพูดนะคะเล่าเรื่องเกี่ยวกับอสมแล้วก็อสสสวัสดิการต่างๆของอสมแล้วก็อสสนะคะซึ่งบุ๋มเองนั้นก็ไม่ได้มีข้อมูลตรงนั้นนะคะสำหรับใครที่สอบถามเรื่องเงินประกันโควิดเอ่ยเรื่องสวัสดิการเอ่ยหักค่าอะไรเอ่ยอะไรเงี้ยสามารถไปติดตามคุณหมอแล้วก็สอบถามได้เลยนะคะโอเคค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะบุ๋มก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะถ้าเกิดว่าพี่ป้านาคนไหนที่สงสัยหรือว่าอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมในเรื่องใดก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะมาสอบถามกันได้เลยค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ